INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมแหมและแน่นอนครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กับนี่เลย cardfight Vanguard ภาษาไทยนะครับผม ซึ่งจากตอนที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการรีวิวนะครับผมกับเจ้ากล่องนี้เลยนะครับเป็น booster นะครับผมของกล่องสีเขียว ซึ่งข้างในก็จะมี clan คาเงโร่อยู่นะครับพี่ชินก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วว่าข้างในนั้นมี unit อะไรบ้าง และแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแต่อย่างไรนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้จากตอนก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการนะครับโฟกัสในเรื่องของความสามารถต่างๆนะครับผมการต่อยอด combo นะครับ การใช้ความสามารถเอฟเฟกต์ต่างๆของคาเงโร่ในชุดนี้ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างที่น่าสนใจนั่นเองครับ มางั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมคงต้องโฟกัสที่ตัวเริ่มต้นเราเลยนั่นก็คือลิซ่าโซเจอร์คอนโลซึ่งเป็นตัวที่อ่าเป็นตัวเริ่มต้นตัวใหม่นะครับผมของ cardfight Vanguard deck คาเงโร่นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่ามาเริ่มต้นปุ๊บอ่าสตาร์ทอ่า stand up Vanguard ปุ๊บเรียบร้อย ลูกเล่นของเขามีเยอะมากนะครับก่อนอื่นเลยก็คือหลังจากที่โดน ride ทับไปแล้วเขาก็จะเลื่อนมาข้างหลัง ถึงเขาจะ boost พลังได้แต่เขายังสามารถใช้เอฟเฟกต์ Counter Blast หนึ่งเพื่อหาตัวเสริมพลังได้ ซึ่งเป็นลูกเล่นที่ดีมาก เอาอย่างนี้ละกัน สมมุติเราในเกมนี้เราเลือกที่จะลุยเป็น Vortex Dragon นะครับผม อ่า โอเคครับผม คราวนี้ Vortex Dragon นั้นมีความสามารถอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาโฟกัสกันว่า สองคนนี้เล่นคู่กันอย่างไร Vortex Dragon นั้นในทุกๆ turn นะครับผม มันจะทำการ soul charge ตัวมันเองอยู่แล้ว นั่นก็คือ อ่า turn เข้า turn ปุ๊บ หงายจากใบบนสุดกองแล้วก็ soul charge เข้าไปพลังโจมตีก็จะบวกอีก สองพัน ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะกลายเป็นพลังโจมตีเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมทุกๆ turn แต่ว่าเฉพาะใน turn เรานะ พอผ่าน turn ปุ๊บ จะกลายเป็น หมื่น เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้การที่พลังโจมตีกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน แล้ว หมายความว่าเราต้องการตัวที่เสริมพลังด้วยพลังโจมตี แปดพัน นะครับผม ซึ่งเป็นใครอื่นไม่ได้เลย นอกจากบ้าเท่านั้นเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวพี่ชินหยิบบาร์มาให้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Vortex Dragon เสริมพลังกับบาร์ พลังโจมตีจะรวมกันเบ็ดเสร็จเป็น สองหมื่น นะครับผม แปดพัน จากบาร์ Vortex Dragon หมื่น แล้วก็ skill ที่บวกพลังจาก soul charge เป็น สองพัน กลายเป็น สองหมื่น พอดี ดังนั้นเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ แต่ทำยังไงถึงจะได้บาร์มาใช้เสริมพลังล่ะ เพราะบางทีเราอาจจะจั่วไม่ขึ้นก็ได้ ก็นี่นะครับผมความสามารถของ Lizard Soldier Conlo ในการ Counter Blast หนึ่งใบนะครับผม อ่า Counter Blast หนึ่งใบ แล้วก็ส่งตัวเองลง drop zone นะครับผม แล้วก็หา บาร์จากใน deck ขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็ call ลงมา เพียงแต่ว่าการใช้รูปแบบนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึง เพราะว่าทำให้เราใช้ความสามารถ Mega Blast ได้ยากขึ้นนั่นเอง ในกรณีนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าการใช้ Mega Blast นั้นเราจะต้องใช้ Counter Blast ที่หงายอยู่ถึง ห้า ใบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกของคอนโลไปแล้ว หมายความว่าเราคว่ำไปก่อนละหนึ่งใบนั่นเอง ดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ Mega Blast ได้เลยในเกมนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดอยากจะใช้จริงๆ ก็อาจจะต้องลุ้นให้จั่วเจอ heal trigger แล้วก็มา heal ใบนี้ แล้วก็กลายเป็นหงายใบอื่นแทนนะครับผม ดังนั้นก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม บางคนไม่ซีเรียสไม่ใช้ Mega Blast ขอแค่เสริมพลังได้ก็พออ่างั้นไม่ต้องซีเรียสเลย เล่นคู่ Vortex Dragon กับบาร์ไปได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค งั้นมาดูก่อนต่อดีกว่าว่าคอนโลนั้นสามารถต่อยอดเป็นอะไรได้อีก อ่า งั้นมาดูที่การ Superiorize กันดีกว่านะครับผมเพื่อให้เป็นร่างแปลงแห่งชัยชนะอาลีฟนั่นเองนะครับผมอาลีฟนั้นค่อนข้างจะ Superiorize ได้ง่ายมาก ถ้าเกิดมีคอนโลเข้ามาช่วย อ่ะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเลยคอนโลอ่ะเป็นเกรดศูนย์นะครับผม บนมือเราจะต้องแน่ใจนะครับว่าเรา จั่วแล้วเจอใบนี้นะครับผม ถ้าเกิดไม่เจอก็สับเปลี่ยนบนมือรอบนึงก่อน เพื่อให้มีโอกาสหยิบใบนี้ขึ้นมานะครับผม ถ้าเกิดขึ้นมาก็จะดีมาก ทีนี้บนมือก็อาจจะต้องมีอย่างน้อยนะครับผมที่เป็นร่างผสมครับผมเพื่อให้เป็นอาลีฟได้ เพราะอาลีฟนั้นจะต้องใช้ ถ้า ใช้อาลีฟร่างเกรดสองนะครับผมแล้วก็ต้องใช้บายหนึ่งตัว อย่างน้อยให้เรามั่นใจครับผมว่าเราจั่วเจอแล้วสองตัวแน่นอน ก็คือไม่นี่นี่มันก็นี่นี่นั่นเองนะครับผมแต่คือต้องมีเกรดสองหนึ่งตัว เมื่อได้อย่างนี้แล้วอ่ะโอเคงั้นเรามาเริ่มกัน สมมุติพี่ชินมีอาลีฟกับ ทาบนมือแล้วกันนะครับผมอ่าแล้วก็ ร่างเกรดสามอยู่ใน deck ไว้นะครับผมบาร์ก็อยู่ใน deck ด้วยนะครับอยู่ใน deck ไว้ก่อน ทีนี้เมื่อเริ่มต้นปุ๊บอ่ะโอเคเราก็ใช้เกรดหนึ่งอะไรก็ได้ครับผม ride ตามปกติไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็โดน damage ปกติจะให้ดีเนี่ยอ่าอาจจะ ride เป็นตัวที่พลังน้อยๆหน่อยก็ได้ เพื่อล่อให้ฝ่ายตรงข้ามตีมาหนักๆนะครับผมเพราะจะให้ดีคือเราต้องการสอง damage โดนหนึ่ง damage อ่าโดนสอง damage อ่าเรียบร้อยครับผมโอ้อย่างนี้เราดีใจ พร้อมอย่างนี้พร้อมเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเข้า turn เราปุ๊บอ่าเราก็จั่วเรียบร้อยปุ๊บเราก็เข้า ride phase ก่อนนะครับ อ่าพี่ชินลืมอีกแล้ว ตอน ride เป็นอาจาเรนก็ต้องมีตัวนี้อยู่ลงมาด้วยนะครับผมพี่ชินลืมต้องขออภัยด้วยนะครับรีบไปหน่อย ทีนี้พอเข้า turn ปุ๊บพี่ชินก็ ride เป็นอาลีฟนะครับผมอ่าตอนนี้หน้าตาใน turn เราก็จะเป็นอย่างนี้โดนไปแล้วสอง damage นะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับมีอาลีฟหนึ่งมีคอนโลหนึ่งนั่นเองแล้วบนมือก็จะมีส่วนประกอบอีกหนึ่งใบนะครับผมที่ยังไม่ได้ใช้ ทีนี้เมื่อเข้าเงื่อนไขครับก่อนอื่นเราก็โอเค call ไปหนึ่งตัวก่อนก็ได้นะครับผมใช้ความสามารถของคอนโลครับใช้ความสามารถเลยคว่ำหนึ่งใบนะครับผมแล้วส่งเขาลง drop zone จากนั้นก็หานะครับผม บาร์จากใน deck ขึ้นมือแล้วก็ call เลยก็ได้จะตรงไหนก็ได้นะครับผมจากนั้นโอ้เงื่อนไขครบแล้วอัศวินมังกรอาลีฟใช้งานเอฟเฟกต์ครับ Counter Blast หนึ่งนั่นเองนำสอง unit นี้เข้าไปใน soul ของอาลีฟนะครับจากนั้นก็ search การ์ดจากในกองการ์ดที่เป็นเกรดสามล่างแปลงชัยชนะอาลีฟนั่นเอง Superior Light เลย เท่านี้เองครับผมเราก็จะได้เกรดสามมาอย่างรวดเร็วแล้ว ขอแค่เงื่อนไขไม่กี่ใบเท่านั้นเองซึ่งค่อนข้างจะรวดเร็วมากครับผมทำให้ประหยัดมือด้วยทำให้บุกโจมตีได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็วด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาดูอาลีฟต่อนะครับผมอาลีฟนั้นค่อนข้างจะดีในกรณีที่ว่าเอเรานั้น ใช้ Counter Blast เยอะนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถถอด โซ่สามใบนะครับผมที่เป็นเงื่อนไขของเขานั้นเพื่อที่จะหงายทั้งหมด แล้วก็ใช้ใหม่ได้นั่นเองดังนั้นก็คือควรจะต้องเล่นไว้นะครับทีนี้ในกรณีที่เราอ่าถอดสามใบไปแล้วนะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วเราก็มี damage สี่ด้วย ในจังหวะที่ turn นี้ที่เราใช้เอฟเฟกของเขานะครับผมอ่าแล้วก็ทำการคว่ำสี่ พลังโจมตีเขาจะบวก สามพัน กับ critical อีกหนึ่งดังนั้นหมายความว่าเป็น หมื่นสามพัน แล้วดังนั้นสมมุติเราเสริมด้วยโกโจก็จะกลายเป็น สองหมื่น ทันทีเลยครับโอ้โหคู่นี้ สองหมื่น น่ากลัวมากๆ critical บวกอีกหนึ่งด้วยฝ่ายตรงข้ามกดดันสุดๆครับหรือถ้าเกิดหาบาร์เพิ่มได้ก็เสริมบาร์อีกตัวหนึ่ง สองหมื่นหนึ่ง เลยนะครับผมน่ากลัวจริงๆเรียกได้ว่าเป็นการบุกที่หนักหน่วงสุดๆเลยครับผมอ่าเรียบร้อยกับอาลีฟประมาณนี้นั่นเองนะครับผม คราวนี้ combo อื่นก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะที่เหลือนั้นจะเป็นการ์ดที่ซ้ำจาก ที ดี ซะส่วนใหญ่นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ที่เหลือน้องๆก็สามารถไปต่อยอดได้เองได้นะครับผมหรือดูย้อนกลับไปดู combo เก่าๆจากชุด ที ดี ที่พี่ชินเคยรีวิวไปแล้วก็ได้นะครับผมเอาละครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ชินคงต้องขอตัวแค่นี้นะครับผมเพราะว่า combo ที่เหลือนั้นทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมถ้ายังไงนะครับผมโอกาสหน้าตอนหน้าแน่นอนครับผมว่าจะเป็น clan ของ Oracle แน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมติดตามชม clan Oracle ให้ดีๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้า